สำหรับหัวข้อนี้นะครับ อาจารย์จะเล่าให้ผู้เรียนฟังเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฉลาดทางดิจิทัลนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ดี คิว นะครับ ก็ ย่อมาจากนะครับ Digital Intelligence นะครับ ก็คำว่า Intelligence เนี่ยก็คือคำว่าความฉลาดใช่ไหมแต่เสริมคำว่า Digital เข้าไป ความหมายของมันก็จะแปลว่าความฉลาดทางดิจิทัลนะครับ ทีนี้ความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยอาจารย์จะขออนุญาตอธิบายความหมายนะครับของคำคำนี้นะครับ ก็คือความหมายของคำนี้ก็คือกลุ่มความสามารถทางสังคมนะครับ อารมณ์ การรับรู้นะครับ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิตดิจิทัลนะครับ แล้วก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตดิจิทัลได้ นะครับ ความฉลาดทางดิจิทัลครอบคลุมทั้งความรู้ทักษะทัศนคติและค่านิยม ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตนะครับของสมาชิกทุกคนในโลกออนไลน์นะครับ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือทักษะการใช้สื่อ นะครับ และการเข้าสู่สังคมออนไลน์ว่าเขาจะต้อง เข้าสู่ สื่อและสังคมออนไลน์อย่างไรนะครับ โดยความฉลาดทางดิจิตอลเนี่ยเป็นผลมาจากการศึกษาของ ดี คิว Institute นะครับ ก็คือหน่วยงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนนะครับ ในการประสานและร่วมมือกันนะครับ ร่วมกับ World Economic Forum นะครับ ที่มุ่งมั่นให้ประชากรหรือเด็กๆทุกคนทั่วประเทศนะครับ ได้รับการศึกษาด้านทักษะพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพและใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย นะครับ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามระดับทักษะความสามารถความฉลาดทางดิจิตอลของเด็กเนี่ยนะครับ จะต้องมีนะครับในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยหลายๆส่วนนะครับก็มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเด็กๆหรือประชากรพลเมืองในประเทศต่างๆเนี่ยก็ควรจะมี ดี คิว สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับ ผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือ ผู้สูงอายุนะครับ ก็เพราะว่าความฉลาดทางดิจิทัลเนี่ยนะครับเราค่อนข้างที่จะเน้นในเยาวชนเหมือนกันใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าในระดับของผู้สูงอายุและผู้ดูแลผู้สูงอายุก็มีความจำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมีความฉลาดทางดิจิทัลสูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้เด็กๆพอมีความฉลาดทางดิจิตอลมากแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เราเองเนี่ยก็ต้องมีความฉลาดทางดิจิตอลไม่แพ้เด็กๆเช่นเดียวกันนะครับความเป็นพลเมืองดิจิตอลนะครับจะต้องอยู่ในคนทุกๆเจเนอเรชันทุกๆวัยนะครับทีนี้ความเป็นพลเมืองดิจิตอลที่อาจารย์จะกล่าวถึงนี้นะครับมันคืออะไรครับมันก็คือพลเมืองผู้ใช้งานนะครับ พลเมืองผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลทุกอย่างนะครับและสื่อสังคมออนไลน์ที่เข้าใจและปฏิบัติตัวให้มีความเหมาะสมและมีความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยีนั่นหมายความว่าเวลาเราใช้เทคโนโลยีอะไรไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะครับเพราะว่าสมาชิกของโลกออนไลน์ก็คือคนทุกคนที่ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับจะต้องมีความรับผิดชอบมีจริยธรรมมีความเห็นอกเห็นใจและเคารพผู้อื่นมีส่วนร่วมและมุ่งสู่ความเป็นธรรมในสังคมนะครับโดยความเป็นพลเมืองในยุคดิจิตอลนั้นจะต้องมีทั้งหมดทักษะนะครับทั้งหมดแปดประการนะครับมีทักษะทั้งหมดแปดประการซึ่งอาจารย์จะอธิบายเป็นข้อๆนะครับให้ฟังก็คือหนึ่งนะครับทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองภาษาอังกฤษใช้คำว่า Digital Citizen Identity นะครับต่อมาครับหัวข้อที่สองทักษะการคิดวิเคราะห์หรือมีวิจารณญาณที่ดีภาษาอังกฤษใช้คำว่า critical thinking นะครับอันนี้ก็เป็นทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับข้อสามทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกไซเบอร์นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า cyber security management นะครับต่อมาครับในข้อสี่ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า privacy management นะครับต่อมาครับทักษะที่ห้าคือทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า screen time management นะครับต่อไปครับข้อที่หกทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่มีผู้ใช้งานหรือมีการทิ้งเอาไว้บนโลกออนไลน์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า digital footprints นะครับต่อมาครับข้อที่เจ็ดทักษะในการรับมือกับการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์นะครับก็คือ Cyber Bullying Management นะครับต่อมาครับทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่า Digital Empathy นะครับดังนั้นนะครับในเนื้อหาถัดไปอาจารย์จะค่อยๆเจาะลึกในรายละเอียดของหัวข้อทั้งแปดหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับตามที่เรียนเอาไว้เดี๋ยวผู้เรียนมาชมในคลิปถัดไปครับผม